ฉันรีบอ่ะฉันขอแซงคิวหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับป้า
แหมหน้าตาก็ดีดีไม่มีน้ำใจซะบ้างเลยนี่แกเปิดร้านแล้วเอาของไปส่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณนายหนูทำไม่เป็นหรอก
จะไม่ได้ได้ยังไงส่งของให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยฉันให้แกห้าพัน
โอ้ คุณนายคะคุณนายมาป่านนี้เนี่ยร้านก็จะปิดแล้วมั้งคะเราส่งของไม่ทันแน่เลยค่ะ
และใครว่าฉันจะรอล่ะอีโง่
แล้วถ้าคุณนายไม่รอคุณนายจะทำไงอะคะ
คอยดูก็แล้วกัน นี่ น้องได้คิวเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อคิวที่ห้าสิบหกครับป้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันรีบอ่ะฉันขอแซงคิวหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับป้าพอดีผมต้องเอายาสมุนไพรไปส่งให้แม่ด้วยเนี่ยร้านมันก็ใกล้จะปิดแล้ว
แหม หน้าตาก็ดีดีไม่มีน้ำใจซะบ้างเลย ฉันเนี่ยแก่แล้วฉันขอแซงคิวหน่อยไม่ได้เหรอ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับป้าผมว่านะป้าไปหยิบบัตรคิวแล้วมาต่อแถวเหมือนคนอื่นเขาเถอะ
ถ้างั้นจะเอาเท่าไหร่ พันหนึ่งพอไหม
คืออะไรครับป้า
อุ๊ยจนแล้วยังหูหนวกอีกคุณนายฉันเนี่ยถามว่าคนจนอย่างแกถ้าจะซื้อเวลาแกเนี่ยเพื่อแซงคิวเนี่ยเท่าไหร่พันหนึ่งอะพอไหม
อ่ะเอาไปแล้วก็เอาบัตรคิวมาให้ฉัน
คือมัน
มันทำไมมันน้อยไปหรือไง
ใช่ค่ะคุณนายมันน่าจะน้อยไปแน่เลยค่ะคุณนายเพิ่มเศษเงินของคุณนายให้มันเลยค่ะเพิ่มเลยค่ะคุณนายจะได้ซื้อคิวมาเลยค่ะ
อ่ะถ้างั้นฉันเพิ่มให้อีกห้าร้อยก็แล้วกันนะ
ผมรับไม่ได้หรอกครับป้าจะห้าร้อยหรือห้าพันผมว่าป้าทำไม่ถูกต้องนะครับ ป้าไปหยิบบัตรคิวแล้วมาต่อแถวเหมือนคนอื่นเขาเถอะ
นี่ แกคิดจะสั่งสอนฉันเหรอฮะ ฉันเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เงินนะแต่ฉันเนี่ยยังมีเส้นสายอีกด้วยแกคอยดูก็แล้วกันว่าฉันเนี่ยต้องได้ส่งของก่อนแกแน่นอน
ว้าย อดได้เงินแถมยังโดนแซงคิวสมน้ำหน้า คุณนายรอหนูก่อนค่ะ
เอ้าคุณนายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อาเต๋อใช่ไหม เป็นไงไม่เจอกันนานสบายดีไหม
สบายดีครับ
แล้วนี่ทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับ ผมทำงานที่เนี่ยได้สองเดือนแล้วครับ
อ๋อ เออ ดีเลย ฉันอยากให้เธอช่วยอะไรหน่อยอะ
เรื่องอะไรครับ
ก็ฉันอยากส่งของเนี่ย เธอช่วยส่งให้ฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อเรื่องแค่นี้เองคุณนายงั้นเดี๋ยวคุณนายเนี่ยไปรับบัตรคิวด้านหน้าได้เลยครับ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากรับบัตรคิว เธอช่วยส่งให้ฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
คือว่า
ทำไม เอานะ ในฐานะที่เรารู้จักกัน เธอก็รู้นี่ว่าฉันเนี่ยเป็นใคร
ครับคุณนายแต่ถ้าเกิดผมทำแบบนั้นไปแล้วหัวหน้ารู้เข้าว่าผมแซงคิวให้คุณนายเนี่ย ผมโดนไล่ออกแน่นอนครับ
ก็ถ้าเธอไม่บอกอ่ะ แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะ
ใช่แซงคิวนี่แซงคิวหน่อยเนี่ยจะเป็นไรไปไม่ตายหรอกมั้งคุณนายฉันไม่อยากรอ
เออคือว่า
เอางี้เอางี้เอางี้ ฉันให้เธอสามพัน เธอช่วยเอาของไปส่งให้ฉัน แต่มีข้อแม้นะ ว่าเธออะต้องส่งของให้ฉัน ก่อนไอเด็กผู้ชายคนนั้น ได้ไหม
ทำไมต้องส่งของก่อนไอ้เด็กนั่นด้วยครับ
ก็เพราะว่ามันอะหักหน้าคุณนายฉันไงล่ะขนาดคุณนายฉันฟาดเงินไปพันห้านะมันยังไม่รับเลยใช่ไหมคะคุณนาย
ใช่ เธอก็รู้นี่ว่าฉันน่ะเสียเงินน่ะฉันไม่ว่าหรอก แต่ฉันน่ะเสียหน้าไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้ เดี๋ยวคุณนายเก็บเงินดีกว่าครับเดี๋ยวผมจัดการให้ งั้นเดี๋ยวคุณนายเชิญตามผมมาทางนี้นะครับ
โอ้ยขอบใจเธอมากเลยนะ
เชิญครับ คุณนายนั่งรอตรงนี้สักครู่นะครับ
ได้จ้ะ
ของ เดี๋ยวผมไปส่งให้ครับ
ขอบคุณจ้า
เห็นไหมล่ะ ของของฉันน่ะต้องได้ส่งก่อนไอ้เด็กคนนั้นแน่นอน
คุณนายนี่เลิศมากเลยนะคะได้ส่งก่อนแถมเราเนี่ยก็ได้มานั่งรอในห้องแอร์เย็นๆอภิสิทธิ์ชนคุณนายนี่สุดยอดจริงเลยค่ะ
แหม มีเงินมันก็ฟาดฟาดไปเถอะ เดี๋ยวก็ได้นั่งห้องแอร์ มีคนมาคอยบริการ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราได้ส่งของก่อนทุกคนเลยใช่ไหมคะคุณนาย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ว่าแต่คุณนายของในกล่องนี่มันคืออะไรเหรอคะจูสงสัยมากเลยอะค่ะทำไมคุณนายต้องรีบส่งวันนี้ด้วยคะ
อ๋อ ของในกล่องนั่นน่ะเหรอ ฉันก็จะส่งไปเลียท่านผู้ว่ายังไงล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าเขาชอบคนเอาใจ ฉันก็เลยต้องรีบส่งวันนี้ เพราะจะได้ไปถึงบ้านท่านผู้ว่าพรุ่งนี้พอดีเลยยังไงล่ะ
คุณนายนี่สุดยอดมากเลยค่ะส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้โอ้โหแผนคุณนายนี่ สุดยอดค่ะคุณนาย
ก็ใช่นะสิ ถ้าส่งถึงช้า ท่านผู้ว่าก็จะไม่ปลื้ม
เก่งจริงเลยค่ะคุณนายของจู คุณนายคะ หนูว่าพวกเรารอนานเกินไปหรือเปล่าคะคุณนาย
นั่นน่ะสิ ฉันก็ว่านะ เธอลองไปดูสิ
ได้ค่ะคุณนายเดี๋ยวหนูลงไปดูให้นะคะ
อืม
คุณนายคะข้างล่างไม่มีใครอยู่เลยค่ะคุณนาย
ฮะ อะไรนะ นี่ของก็ยังไม่ได้ส่งเลย เราไปดูกันเถอะ นี่ พนักงานไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ พอดีร้านปิดแล้วค่ะ พนักงานก็กลับกันหมดแล้ว
จะปิดได้ยังไง ของฉันยังไม่ได้ส่งเลยนะ แกเปิดแล้วเอาของไปส่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
หนูเปิดให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ขอบคุณมากนะน้องที่ให้พี่ใช้ห้องน้ำตะกี้อ่ะพี่อันฉี่ตั้งนานดีนะกลับมาส่งของได้ทันเวลาพอดีเลยขอบใจมากนะ
นี่แกหมายความว่าไงอ่ะแกได้ส่งของเหรอ
ก็ผมทำตามคิวทุกคนที่มีบัตรคิวเขาก็ได้ส่งของกันหมดทุกคนพนักงานที่นี่น่ารักมากเลยเร่งส่งของให้กับทุกคน เนี่ยพรุ่งนี้นะของก็น่าถึงบ้านแม่ผมแล้วสบายใจละผมขอตัวกลับก่อนนะครับคุณนาย
คุณนายดูมันสิ
นี่แก เปิดร้านแล้วเอาของไปส่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณนาย หนูทำไม่เป็นหรอก หนูมีหน้าที่แค่ทำความสะอาดอย่างเดียวค่ะ
จะไม่ได้ได้ยังไง ส่งของให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันให้แกห้าพัน
โห ห้าพันเลยเหรอคะ อืม พวกคนมีตังค์เนี่ย เออาเลยก็ใช้แต่ตังค์ฟาดหัวคนอื่นเฮ้ย ค่อยมาใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ปิดแล้ว
นี่มันเป็นเพราะแกคนเดียวเลย มัวไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ และไอ้เต๋อมันหายหัวไปไหนละ เฮ้ย
คุณนายมีอะไรข้างกล่องไม่รู้อ่ะหนูอ่านไม่ออก
ผมรู้นะครับว่าคุณนายมีเงินแต่เงินของคุณนายซื้อไม่ได้ทุกอย่าง คนจะจนหรือรวย ค่าของความเป็นคนเท่ากัน อย่าเอาเปรียบคนอื่นและอย่าใช้เงินเพื่อซื้อขาย
ไอ้เต๋อ ไม่ช่วยยังจะมาว่าฉันอีกนะ นี่